ข้อสุดท้ายละ ข้อมูลชุดหนึ่งเนี่ยประกอบด้วยเลขจำนวนนับ7จำนวนดังนี้9 14 11 3 8 7แล้วก็ตัว p ตัว p คือเลขจำนวนนับอ่ะนะฮะ เราเข้าใจคำว่าเลขจำนวนนับไหม เลขจำนวนนับ ที่มันนับได้ด้วยนิ้วอะนะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เงี้ย นะเขาเรียกว่าจำนวนนับนะครับ เพราะนั้น p ก็เป็นเลขพวกนั้นแหละเอาล่ะ ทีนี้ถ้าข้อมูลชุดนี้มีมัธยฐานเท่ากับค่าเฉลี่ยเลขคณิต และข้อมูลชุดนี้มีฐานนิยมแล้วฐานนิยมของข้อมูลชุดนี้มีค่าเท่าใดครับผม เป็นสถิติ ดูเหมือนจะยากด้วย แต่พอทำได้ค่อยๆทำนะ เมื่อน้องเห็นคำว่ามัธยฐานสิ่งแรก ที่น้องต้องทำคืออะไรฮะ เรียงเลขสิเธอ <laughs> ถูกว่าเห็นมัธยฐานน่ะสิ่งแรกที่ต้องทำคือเรียงเลขก่อนมาก3เรียงจากน้อยไปมากนะฮะ3แล้วก็7 8 9 11 14แล้วก็ p ซึ่งไม่รู้ว่า p อยู่ตรงไหนนะคือ p แทรกได้ทุกที่นะครับ โอเคไหม เอาล่ะ สมมุติว่า p เป็นเลขมากแล้วกันนะสมมุติว่า p เป็นเลขมากก่อนนะพี่จะหามัธยฐานเวลาหามัธยฐานเราทำยังไงฮะ เราก็หาค่ากลางฮะคือตัดหัวตัดท้ายจำได้เปล่า ค่ากลางคือเลข9โอเคไหมสมมุติว่า p เป็นเลขมากนะครับ p เป็นเลขมากที่สุดนะครับ ค่ากลางคือเลข9หรือพูดง่ายๆคือข้อมูลชุดนี้ มันมีค่ากลางเป็นเลขในเนี้ยตัวใดตัวหนึ่งแน่ๆ ถูกปะ มีค่ากลางเป็นเลขในเนี้ยตัวใดตัวหนึ่งแน่ๆนะฮะ โอเคไหม แต่ทีนี้ พี่จะบอกอะไรให้น้องฟัง พี่แบ็กกลับไปก่อนตึ๊ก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  ตึ๊ก น้องเห็นคำว่าฐานนิยมไหม นะเห็นคำว่าฐานนิยมนะฮะ ฐานนิยมแปลว่าเลขมันซ้ำครับผม โอเคไหม ฐานนิยมแปลว่าเลขมันซ้ำ ซึ่ง เราดูจากในข้อนี้แล้วอ่ะเราพบว่ามีเลขซ้ำไหมครับ
อ่าไม่
ไม่ซ้ำเลยถูกปะ แต่โจทย์ยังยืนยันว่ามีฐานนิยมงั้นน้องช่วยบอกพี่ได้เลยว่าตัว P เป็นเลขอะไรครับ
ไม่
ฐานนิยมคือเลขซ้ำฮะยกตัวอย่างเช่น นักเรียนในห้องเราเนี่ยส่วนใหญ่ใส่รองเท้าเบอร์41อย่างเงี้ย ก็แปลว่ามีคนใส่รองเท้าเบอร์41หลายคนนะครับเยอะที่สุด เรียกว่าเบอร์41เป็นฐานนิยมโอเคไหมเลขซ้ำ ซึ่งดูจากในโจทย์เนี้ยไม่มีเลขซ้ำ งั้นพี่บอกน้องได้เลยว่าตัว P เป็นเลขซ้ำแน่นอนฮะ โอเคไหม แล้วควรจะต้องซ้ำแบบกลางๆด้วยครับ อ่ะน้องลองมองซิว่าเลขกลางๆมันคือเลขอะไรครับ ไม่9ก็11หรือไม่ก็8โอเคป่ะมีอยู่3ตัวนี้แหละทันไหม นะเพราะนั้นพี่สามารถเขียนได้อย่างนี้ครับ เขียนใหม่นะ3 7 8แล้วก็ p แล้วก็9 11 14นะครับ อันนี้กรณีที่ p เป็นเลข8หรือ9นะครับ มันจะอยู่ตำแหน่งนี้ในกรณีที่มันเป็น8หรือ9นะ ถ้าเกิดว่าในกรณีที่มันเป็นเลข11พี่จะสามารถเขียนใหม่เป็น3 7 8 9 11เดี๋ยวนะ p แล้วก็วงเล็บว่าเป็น11นะ แล้วก็11แล้วก็14นะครับ มันน่าจะมีประมาณนี้ใช่ปะมี2แบบนะน่าจะมี2แบบ เอาละเราลองตัดหัวตัดท้ายดูนะตัดหัวตัดท้ายตัดหัวตัดท้ายตัดหัวตัดท้าย มันจะเหลือ p เป็นตัวกลางซึ่ง p ไม่8ก็9นะครับ ลองดูอันล่างนะตัดหัวตัดท้ายตัดหัวตัดท้ายตัดหัว ตัด ท้ายจะเหลือ ฐานนิยมเป็นเลข9นะฮะเป็นเลข9วิธีการก็คืออันนี้จะซับซ้อนหน่อยนะแต่ค่อยๆดูตามไปนะ วิธีการที่พี่จะทำอ่ะ คือเราไม่รู้หรอกว่าเป็นเคสบนหรือเคสล่างถูกปะ แต่เราเดาว่ามันมีแค่2เคสนั่นแหละที่มันจะเกิดอ่ะ เราก็ทำมันทั้ง2เคสเลยครับ โอเคไหม เราทำมันทั้ง2เคสเลย จริงๆแล้วด้วย common sense พี่ดูแล้วว่า มันไม่ใช่เคสล่างหรอก มันต้องเป็นเคสบน โอเคไหมฮะ ต้องเป็นเคสบน นะครับ เพราะฉะนั้น อันเนี้ยเรายังไม่ได้ทำข้อสอบเนาะคือถ้าเป็นในข้อสอบอะ พี่แบ่งอย่างเงี้ยพี่จะทำเคสบนก่อน เพราะว่าพี่เดาว่ามันน่าจะตอบข้างบนแหละ แต่อันเนี้ยเราแบบเหมือน เรียนรู้ใช่ป่ะทำแบบทดสอบเนี่ยพี่จะเริ่มทำจากอันที่มันไม่ใช่ก่อนคือทำเคสล่างก่อน งงไหม <laughs> อ่ะลองทำอันล่างก่อนนะครับ คือ p เป็นเลข11นะฮะ เพราะฉะนั้นพี่หา x bar ของอันล่างนะ3บวก7บวก8บวก9บวก11นะครับ บวก11แล้วก็บวก14นะครับ หารด้วยทั้งหมดฮะ1 2 3 4 5 6 7หารด้วย7ครับผม โหเลขเยอะเหลือเกิน แต่บวกไม่ยากนะ แต่ด้วยความขี้เกียจนะขอ calculator ขึ้นมา3บวก7บวก8บวก9บวก11บวก11บวก14หาร7ได้9นะครับ อันนี้ได้9 x bar เท่ากับ9ซึ่ง ตรงกับมีเดียนพอดีเลยว่ะ <laughs> เคสที่เราคิดว่ามันไม่ใช่ดันเป็นคำตอบที่ใช่ฮะ เห็นไหมเคสล่างครับดันเป็นคำตอบที่ใช่ไหมตลกดีอ่ะ อันนี้เขาเข้าใจสิ่งที่โจทย์เขาถามยังครับโจทย์เขาบอกว่า ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับค่ามัธยฐาน นะในเคสล่างเนี่ยมัธยฐานคือเลข9แล้วค่า p เป็นเลข11ค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็เป็นเลข9เหมือนกัน ดังนั้นฐานนิยมก็คือ เลขที่มันซ้ำครับคือ11นั่นเองครับตอบ อย่างเงี้ยฮะคิดอย่างนี้ โอเคไหมฟลุกดีนะ นะฮะคิดอย่างนี้ ทันไหมฮะข้อนี้งงไหมเนี่ย ได้นะ คือทำข้อนี้ได้มันต้องเข้าใจเรื่อง ค่าเฉลี่ยเลขคณิตคืออะไร ฐานนิยมคืออะไรมัธยฐานคืออะไร นะฮะ อ่ะ แต่ก่อนจะไปไหนๆพี่ก็เขียนมาขนาดนี้แล้วพี่ขอคำนวณข้างบนด้วยนะพี่ขอลบแผงนี้ทิ้งนะครับ แล้วพี่ขอคำนวณข้างบนด้วย เพราะว่าติดใจ เอาล่ะ ข้างบนนะฮะ x bar ของข้างบนเนี้ยมันจะมีค่าเท่ากับ3บวก7บวก8บวกสมมุติกรณีแรกเป็นเลข8ก่อนนะครับ บวก9บวก11บวก14นะฮะ แล้วก็ส่วนด้วย7นะ x bar กรณีบนนะ เอาล่ะพี่คำนวณนะ คือโจทย์ข้อนี้เราไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรถูกป่ะเราต้องค่อยๆทยอยแทนใช่ไหมอย่างเมื่อกี้พี่ก็แทนให้ดูบังเอิญฟลุกว่าได้พอดีใช่ป่ะเดี๋ยวพี่จะลองคำนวณข้างบนว่าได้ไหม3บวก7บวก8บวก8บวก9บวก11บวก14หารด้วย7นะฮะ เอ๊ะบวกผิดนี่เอาใหม่3บวก7บวก8บวก8บวก9บวก11บวก14หารด้วย7นะครับ ได้ x bar เท่ากับ 8.5 ครับ ซึ่ง 8.5 เนี้ย มันไม่เท่ากับ ฐานนิยม โอเคไหม เคสนี้เลยผิดนะฮะเอาล่ะ พี่ขอเปลี่ยนจากเลข8เป็นเลข9นะฮะ ก็คือเคสบนเหมือนเดิมเนาะเปลี่ยนจากเลข8เป็นเลข9นะครับ แล้วพี่ก็คิดใหม่นะไอ้ 8.5 เนี่ยผิดนะ เอาล่ะมา3บวก7บวก8บวก9บวก9บวก11บวก14นะครับหาร7ได้ x bar เท่ากับ 8.7 ครับซึ่ง 8.7 ก็ผิดอยู่ดีฮะทีนี้พอจะนึกออกอย่าง ว่าตัว p เนี่ย ยังไงยังไงก็ต้องเท่ากับ11แน่ๆนะครับ พอ p เท่ากับ11จะได้ฐานนิยม เท่ากับ11นั่นเองเป็นคำตอบนะครับ โอเค